หายกันไปหลายวันนะครับผมประมาณ สองสาม วันนะก็คือผมติดธุระนะทุกคนก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะผมก็กราบสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวเราทุกคนด้วยนะครับผมเรายังไม่จบนะทุกคนกับกองเลด <laughs> ก็คือรอบนี้จะลองใส่เป็นแบบว่าหัวฉีดเดิมนะผมก็นี่คือหัวฉีดเดิมนะ นี่ ก็คือถอดออกจากรถเนี่ย พวกมงพวกมาอะไรครบนะครับผมก็เป็นเป็นของเดิมอ่ะเออก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองอยากลองใส่ดูว่ามันมันติดโค้ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือแบบคือเรายังไม่รู้ไงว่าใส่หัวฉีดเดิมแล้วมันจะวิ่งได้หรือเปล่านะผมก็คือก็ผมทะลึ่งใส่หัวฉีดเจนะผมอย่างที่เห็นทุกคนคลิปที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแนะนำนะครับผมว่าเฮ้ยแบบต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากลองใส่หัวฉีดเดิมแล้วก็เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนนะผมแต่บอกเลยว่าแอบสั่งกล่องแต่งมาแล้วทุกที่นะครับผม คือไม่มีคนด่าเลยมีแต่คนแนะนำนี่ขอบคุณจริงๆนะผมส่วนใหญ่เนี่ยคือแบบเฮ้ยแม่งไล่รถเสียวๆอะไรอย่างงี้มันจะมีคนด่าไงเออแล้วมีคนมาแนะนำเลยเราก็แบบดีใจเฮ้ยขอบคุณจริงๆทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนหัวฉีดกันทุกคนแล้วลองเอาไปวิ่งดูนะครับผมอ่ะก็ของที่ผมสั่งไปนะผม มีคนดูแนะนำให้ผมไปซื้อนะผมก็จัดให้แล้วทุกคนก็ราคาก็ไม่แพงหรอกทุกคนก็พอจับต้องได้นะครับผมก็ราคาทั่วไปราคาแบบจูนนะเออแต่ว่า เวอร์ชันนี้จูนในโทรศัพท์ไงเออ ก็เลยแบบเฮ้ย มันมันน่าเล่นเหมือนนะคือมันจูนในโทรศัพท์ไงก็เลยแบบ จัดซะหน่อยอีกอย่างนึงเนี่ย คือน้องๆที่ทักเข้ามาถามใน Facebook นะผมว่ากองเลทเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นเราสั่งมาสองอันมันไม่เกินห้าร้อยนะ
ไม่เกิน
คือมันมันมันไม่แพงหรอกทุกคนก็ลองไปสั่งแล้วก็ลองมาใส่เล่นๆดูนะครับผม เออมีคนบอกว่าอะไรนะกองเดิมมันจะวิ่งดีกว่าอย่างนี้ป่ะ เออแต่ว่ามันต้องแบบเอาใส่กองออกอย่างนี้ไหมคือเรายังไม่ได้ลองนะผมก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะผมแต่ว่ากล่องแต่งนี้คือ คือมันน่าลองกว่านะคือมันเป็นแบบว่าจูในโทรศัพท์ของทุกคนเหมือนกับว่าใครก็ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันใน อี พี หน้าอันนี้มันจะติดโค้ดหรือเปล่าผมไม่รู้นะทุกคนแต่เห็นแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าคือถ้าเราเปลี่ยนหัวฉีดแล้วแบบว่าเราไม่ได้เปิดกุญแจเนี่ย มันจะไม่ติดโค้ดบางคนก็บอกว่าแค่ถอดปลั๊กก็ติดโค้ดแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคน คือเราก็ไม่มีด็อกเตอร์ เอ พี ไอ นะ แบบว่าเอามาเช็คอะไรอย่างนี้แต่ว่า มันควรต้องมีมันนะถ้าอะไรแบบพวกกล่องเดิมอะไรนี้มันต้องมีจริงๆมันทุกคน ช็อตกล่องผมคิดว่ามันน่าจะไม่ work แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยก็คือผมใส่ของเดิมเข้าไปนะผมก็สำหรับคนที่แบบว่าพี่ ตอนนี้ step อะไรก็มีแค่แคมท่อสเตอร์นะผมเรือนยังเป็นเรือนเดิมแต่ว่าเปลือยกองตามที่คนดูอยากให้ทำนะผมก็คือกองเลสสั้นกองเลสยาวนะผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากองเลสยาวแล้วก็หัวฉีดเดิมมันจะวิ่งเท่าไหร่นะผมที่แบบที่ผมว่าอยากใส่เป็นกองแต่งเพราะว่าหนึ่งเลยก็มันไม่น่าจะติดโค้ดทุกคนก็เลยแบบว่าเฮ้ย ซื้อมาลองเล่นดูอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวค่อยดูกัน อี พี หน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสเตอร์หลังนะผมผมจะใส่เป็นคือไล่ตามน้ำหนักผมอะนะครับผมก็น่าจะใส่เป็นสิบห้า สามสิบเอ็ดนะผมเพราะว่าสามสิบเนี่ยมันเอาไว้ให้ตัวเล็กขี่นะไอตัวน้ำหนักที่มันหนักเท่าไหร่นะ
อ๋อ ห้าสิบ
เออห้าสิบกว่าห้าสิบห้าป่ะเออนั่นแหละทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเราเอาไปวิ่งดูนะผมก็เดี๋ยวไปเจอกันถนนเรียบเลยแล้วกันไปตอนนี้กลับมาใส่หัวฉีดเดิมนะผม
ห้ากว่า
เติม อี ยี่สิบเนี่ยรู้สึกว่าต้นคันเร่งมัน <laughs> มันเป็นแห้งๆไงไม่รู้อ่ะ
เนี่ย <laughs> เหมือนยิ่งทำยิ่งมั่วว่ะ เป็นไงกลับมาหัวฉีดเดิมรอบนี้ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่านะผมเพราะว่า <laughs> อาการรถแม่งเป็นแปลกๆแล้วถ้ายกล้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะยกได้หรือเปล่านะ มันสะดุดสะดุดหน่อยอ่ะ นะ ต้องรอกล่องว่ะทุกคนต้องรอกล่องจริงๆนะ แล้วก็ผมไปแอบตั้งคลัตช์อ่ะผมว่ามันลื่นทุกคนไปแอบตั้งคลัตช์มา ไม่รู้ว่าที่มันไม่วิ่งเนี่ยมันเป็นเพราะคลัตช์หรือเปล่าไม่น่าใช่ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะก็ลองแนะนำมานะครับผมว่าเออแบบมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ คิดว่าแบบถ้าฟังเสียงก็น่าจะรู้นะเพราะว่ารถผมมันมีแค่แคมอะ แคมท่อสเตอร์แค่นั้นเองเรือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเปิดกองใส่กองเลสยาวแค่นั้นนะครับผม แต่ต้องลองวิ่งดูนะว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็วันนี้ไม่มีตัวขับด้วย <laughs> ขี่เองทุกคน ก็จะขึ้นสเตอร์เป็นสิบห้า สามสิบเอ็ดนะครับผมเบอร์ที่ผมคิดว่าผมขี่ได้ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าถ้าผมเอาสิบห้า สามสิบเนี่ยผมลองขี่แล้ว คือผมหนักเกินไปอ่ะมันมันไม่ไหวอ่ะ แล้วผมลูกเดิมนะครับผมไม่ใช่ลูกห้าสามนะเออ ลูกเดิม คนขับหนักเจ็ดสิบโลรวมหมวกหรือเปล่า เพราะว่า มีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยหมวกหนักหนึ่งโลอันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไปชั่งล่าสุดเนี่ย มันเจ็ดสิบโลครับผม อ่าตามนั้นแหละ เราลองหมอบดูแล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้รถผมเป็นท่อลั่นนะครับผม ที่แบบว่ามันดูแบบว่าไม่ค่อยลั่นเพราะว่าเป็นน่าน่าจะเสียงไอ้ตัวนี้มันกบ ไอ้ <laughs> เสียงไอ้ตัวนี้แม่งดังกว่าท่ออีกเฮ้ย เดี๋ยวรอนะผมจะมีพี่คนนึงส่งท่อมาให้เออแบรนด์นี้ก็แบรนด์ดังด้วยนะครับผมก็ต้องรอนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะส่งแบบว่าทรงไหนมาให้ผมนะครับ เออ แล้วก็ต้องรอติดตามทุกคนก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าคนดูอยากให้ใส่นะครับผมคือผมเคยเห็นคนดูคอมเมนต์มาละแบรนด์นี้อยากใส่แบรนด์นี้อยากให้ใส่แบรนด์นี้เออ เดี๋ยวเรามาลองดูทุกคน ผมน่าจะทำเองแค่ลูกเดิมแล้วก็เล่นจุกจิกไปอย่างนี้แหละทุกคนเพราะว่าถ้าลูกห้าสามเนี่ย ผมส่งช่างดีกว่านะครับผมจบช่างดีกว่า อยู่เส้นเลี่ยงกันเหมือนเดิมแล้วก็ผมจะมาจับ จี พี เอส ให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวลอง test ก่อนเปิดแอปเข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือทุกคนต้องเปิด จี พี เอส ก่อนนะครับผมมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ จี พี เอส สัญญาณดาวเทียมอะไรของมันทุกอย่างแหละของโทรศัพท์นะครับผมมันถึงจะขึ้นนะเออเปิดแอปมาเข้าปุ๊บอย่างนี้แหละแล้วก็ หาที่ไว้ดีๆนะผมลองมันร่วงนะ อ่าประมาณนี้ลองมาจับดูมันจะวิ่งได้หรือเปล่านะผมว่าอาการตอนนี้แม่งรถแม่งรัวมากเลย ไปลองขี่ดูแล้วกัน ไป ไปพร้อม ไม่ตัดว่ะ โอ้เรื่อง ไม่ไหวว่ะ ลมแม่งแรงเลย ไม่ work ไม่ work ไม่ work ยึดขี้ได้ร้อยสิบหกเองมาทุกคน ร้อยยี่สิบสี่ผมหายไปไหนอ่ะ หรือมันอาจจะติดโค้ดมาเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจะไปวนอีกรอบนึงนะ อ่ะ ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยววนกันอีกรอบนึงนะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นทุกคนเดี๋ยวไปแก้เอา ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันนี่ร้อยยี่สิบสี่ผมหายไปไหนก็ไม่รู้ ล่าสุดที่ว่าเคยวิ่งได้สูงสุดนะได้ร้อยยี่สิบสามโกโปรแค่นั้นเอง แคมท่อเตอร์เรือนเดิม ตอนนั้นหัวฉีดเดิมด้วย อ่ะลองลงอ่ะลองลงอ่ะ นั่นแหละทุกคน ก็อยากอัพแล้วเหมือนกันเพราะว่า มันต้องเอาไปทำกรุงเทพนะเพราะว่าช่างที่ผมจะทำเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะครับผมคิดว่าน่าจะทำกรุงเทพแหละ หรือว่าถ้ามีแบบว่าช่างไหนแบบทำดีๆแบบไม่ดองงานก็แนะนำได้นะครับผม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 เบื่อแบบช่างดองงานอ่ะเข้าใจไหมแม่งไม่ได้ขี่สักทีแบบเอ้ย ช่างเมื่อไหร่จะเสร็จเฮ้ยรออะไรอยู่เฮ้ยช่างเมื่อไหร่จะเสร็จเอ้ยอันนี้ยังไม่มาไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานะ อะไรทำแบบทำเดือนสองเดือนไม่เอานะ ไป ปั๊บ โอ้ขึ้นช้าโพดอ่ะ <laughs> หมดแล้วว่ะหน้าไม่ได้แค่ร้อยสามสิบเองทุกคน ได้แค่นี้จริงๆเว้ย เยียดเลย เดี๋ยวดูดิดูดิดิ จี พี เอส ได้ร้อยสิบเจ็ดนะครับผมเออดีว่ะ แจ๋วก็ประมาณนี้แหละทุกคนกองเลดยาวนะผมไม่รู้ว่ามันติดโค้ดหรืออะไรนะผมสเตอร์ สิบห้าสามสิบนะครับผมเออ แต่ว่าร้อยยี่สิบสามเป็นตัวเลข